อรุณเรกเมื่อกระว่างกระจางแจงตรงที่แรงจะตรงห้องเวีย รีเรกหรือเมตปนก้นปนแก้มา กับเจตนาลูกชายตอนนี้ใจความคิด วางแป้นกันซาช่วยหน่อยจะมอง เพื่อได้จองไปยึดบัลลังก์ตามที่หนังสถิต ต้องกันจับจักรพงศ์พุทธรงฤทธิ์ ตามที่คิดเอาไว้ใจการลับ แล้วควักอาวุธจนสุดความสามารถ เป็นใจจะฝึกซ้อมนี่กันพร้อมทรัพย์ จะมาองค์ราชามาบังคับไม่ต้องนับว่าเป็นพอไอเรื่องนี้พอกันที นี่เจตนา วันเวลาแข่งขันเราคอยเดินทางมาถึงแล้วครับพ่อ ที่มาวันมันนานมาสิบห้าปีจริงๆนะพ่อนะผมคอยแทบไม่ไหวแล้วอันนี้กับสมนี่พุ่งมาจัดเจ็บปุ่งแตงจังเสีย ป่ะเจ็บปุ่งแตงกูก็เจ็บปุ่งอีเล่กันนะไปตึงมันมันตบจับหรือไม่มีทางครับเออไม่มีใครได้ตบไม่ต้องงั้น นั่นเออแตงเพียว เห็นว่ามึงไปหม้อเลกินว่าที่หม้อว่าเรือเดินไปเลกิน <laughs> หม้อว่าเดือนนี้กูทุกที่เปล่าเนาะ หม้อเลกินเนี่ยมึงทุกที่ ไม่รู้จริงไหมไอ้กวนนะไม่จริงกี่ที่หม้อว่าหม้อว่าเช็ดว่าพอเราปลัดน้ำตาย ว่าพอรู้ปลัดน้ำตายเออ ก็จริงไหมไปตามหม้อคนกูแล่คนละหม้อเล่ว่าปลัดปลายไม้ตาย ว่าพอเราเหยียดแม่มตายตรองเองแล้ว ปลัดปลายไม้ตายเออปล่อยเล่เลยล่ะพอปีคนหนึ่งแล้วหม้อนู่ว่ากว่าป้าตาย พอรู้เออว่าเหยียดแม่มพอเราคนหนึ่งตายซ้ำเอง บ้าบ้าพอเรายังซ้ำกูน่ะปลือมันก็วุ่นกันว่าปลือวะ วุ่นเด็กบ่ได้ตอนเดียวก็ทำกูเนี่ย แค่แรกว่าหม้อนี้ซ้ำกูนี่ต้องปิดสักคนแล้วจริง แต่ก็แลกกันว่าแม่นตั้งซ้ำก็แล้วไอ้ตายตกเม็ดตั้งซ้ำจริงมีตายดูซ้ำเองวันนั้นพอเราแกไปขึ้นตรมข้าม ขึ้นตรมข้ามเออขึ้นตรมข้ามได้ริมคลองหัวลิง คนกระตกขึ้นโยปลายข้ามมาเดินขวาป้าปัง ขวาป้าเออปลัดจากปลายข้ามเล่นในคลอง เห็นแม่มซ้ำจริงเลย ตกตกซ้ำจริงเอาขวาป้าปลัดปลายไม้อะเล่นในคลองอะจุ่มน้ำมือ พ่อแม่นโอ้ยอแต่อง นั่นเราเออต้องห่วงหม้อแต่เละเละแม่นจริง ตีหนึ่งแล้วเปลี่ยนกูจนแก่ใต้ได้ปลาไปเล่มกับปลาตุ้งปื้นเนี่ย ไปตึงตาหม้อเล่กินกว่าเล่จะกินอีดินจะกินไหมก็แล้วหม้อเล่เล่หม้อว่าไม่หลงมืออะไรมือมึง กันกูเล่กว่ายังจนไปหน้าเลยหม้อว่า จนไปหน้าเลยเออกูเลยจนนี่แม่มน้อยยังแต่ปลาลุดเล่มกับปลาตุ้งเลยแต่หนงเปรตดู แกมาต้องจนเลย จนเออข้าเดินลบก็เดินคิดว่ามีจนเปลือกตีวะเดินเดินมาถึงตาเล่นเลยที่เวน ตาเล่นเออ ตาเล่นอกแงกงอกกูหยิกจับมาเล่นครากันปูเลยครับกูจัดเล่นไอ้จัดปลาเลยเดียน จัดเล่นกับปลารูปปังเดี๋ยวพี่เดียนแม่ปลาทูน ปลาทูนบอกปลาทูนเล่นบึ้มเล่นเล่นก้าวรูเดียนเล่น ก้าวรูเอ้กูโรยตั้มปลื้อกูตอดปลาตุ้งอุดรูเล่นนั้น ปลาตุ้งอุดรูเล่นเออพออุดจักปลากูไปอ่ะไม้ไม่กุดปลุงเล่นก็เล่นออกจากรูปลาตุ้งกลมก็เล่นฟ้าเล่นจน จนเออเลยจนตาหม้อตายจริงกูปลาเย็นกับผลปลาตุ้งกับเปรมเล่นผ้าเล่นพนเออ ตายเมนโม่แมนจริงกูกลัวโม่ที่เล่นแมน ออกตั้งเป็นออกไอ้เปรตนี่ ทีนี้ตอนนี้รีบเดินทางเถอะพ่อ ไปฆ่ากษัตริย์เพชรรัตน์ที่เชตดา ตอนนี้เสียหมูได้พร้อมที่ดุ ที่ตอนนี้ทองอาวุธเตรียมพร้อมหรือยังตอนนี้เตรียมพร้อมมั้ยนะครับ เกิดผมเตรียมย่างวงกับเจ็ดทิพเลือวงเหรอเอาไปหน่อยยิงกันดิป่ะ ตายเอิงยึดรันบัลลังก์ไอ้ยิงกับย่างวง ตายกันตั้งเมืองก็จะกว้างแต่ ไอ้กว้างเกลี้ยงไอ้ตองโอ้จริงกูกลัวแล้ว ไม่ต้องห่วงไอ้เปรตนี่ตอนนี้ระเบิดระเบิดมันต้นลักใส่ไฟไปไม่แล้วครับรอยไปตึงงูปักทอดอยู่เลย ไปเดี๋ยวมึงได้ต้องการเพราะนี่กูว่าควายตั้ง เตรียมพร้อมน่ากลัวจริงไอ้ตอนนี้ อย่าได้ย่างวงระเบิดตอดลัก มันตายโอ้กันเยอะเลยตอนนี้ว่ามันแหละ ตายของลุย แต่เดินทางไปถึงที่นั่นตอนมืดทำไมอะเพราะเราจะได้สะดวกในการปฏิบัติงาน ไปถึงที่นั่นตอนมืดใช่ อันนี้บอกเดินทางกันเชิญ จะมาบืนตรงกรามตามถนัด ลูกกระตุ้นปันนั้นทางจัดสรร เจตนาพาคุณพลคนสำคัญพอตะวันลับแคว เนี่ยตัวอย่างกาตานี เฮ้ยตัวอย่างกาตานี เออ ไอ้เพชรรัตน์ ตอนนี้แกกำลังหลับสนิทเหรอ เมื่อคราวก่อนแกสามารถแย่งปัตมาบายกาได้แต่คืนนี้ไม่มีทางเสร็จกันแน่ นี่เจตราตั้งนี้เดียวหน่อยลูก เอา นี่มันกำลังหลับได้พอลีกูจะกล้ามันใจเย็นๆสิ ขอเงินตรงตันบรรทมหานี้ขอตรงกิจ เห็นตรงตันบรรทมขอตรงกิจลาบประนิจอยู่ปรางรัฐเจรตี ท่านคุณปนเก้มางอยาดี กามาวีตรงนาจ้าเดี๋ยวราชาจะลบไป เที่ยวคนเที่ยวอาจากระ เจเวกแต่จะยังไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน นี่เชตดา เรียบร้อย มันโดนยาสลบของพ่อไปอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เงินพ่อดีก็ไปผมจะฆ่ามัน ฆ่ามันใช่อันนี้กับนี่ก็จบพ่อมีขวางคริสป่ะ ฆ่ามูกูไอ้ตองเออ ไอ้ขวางคริส ร้อยตายตรงดนจริงไอ้ตัวนี้ อันนี้ว่าชื่อคนร้อนเปรี้ยงไอ้ตองก็เกลียดแดดร้อนแบบนี้ ถ้าว่าไม่ได้แต่งคุณไม่ได้ฆ่าคุณก็อยู่ได้หลายๆตรงเอาก็ปลือโรเลยแล้วมาเบิร์นก็ขึ้นกันตากลางคอกกี้แม่ไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้แต่งก็ก็โยไม่ได้กูปองพุงไอ้แต่งพุงกู ตึงเนี่ยเหยียดแม่มตึงมือโคก กูใจหายความจมก็ไปแล้ว พอยกมือเลยตะลงแบนติดมือเกียดแม่มเด่นร้อนเรียกติดนวล ตามกับวี่แม่มไรติดแต่พอร้อนนวล มันต้องไม่ร้อนนั่นตายนี่จริงมั้ย ตึงตึงมือคอก ร้อยไว้ตอนนี้ยังแต่งแล้วไหวนักหน้า ไม่เละลูกปุ๊ดแม่มเลยไรจะมือควัดแล้วอ๋อแหน่งแล้ว ใจไอ้โลเนี่ย เทนบุญจะฆ่ามันบนลบรอยแกนมันสร้างไว้กับผมเจตดาเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันหรอก มีฆ่ามันจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไงนี่เจษดาอย่าลืมตอนนี้มันโดนยาสลบไปอย่างเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องฆ่าหรอกอีเจตเราเอาแค่จับมันไปกักขังเอาไว้ แล้วต้นตัวยังมีใครรู้ไม่ใครเห็น หลังจากนั้นประกาศข่าวพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ว่ากษัตริย์เพชรไปจำศีลภาวนาที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไม่มอบไปแกขึ้นว่าการเป็นดินแทน จับมันไปกักขังไว้แล้วหลอกลวงพี่น้องประชาชนใช่ พี่ทองลากคอยแกนี่มีขังไว้ มันไปโอ้งเลยก็พูดเรื่องหลักฐานไม่ต้องห่วงนั่นเออ ยบเตะเด็กฮะ ยบเออ ยบด้วยใจเลยเล่นยบไปปวดหน้าเลยทองก็แม่นแต่ว่านี่หล่อโบงแดงอยู่เลยแต่ง โจ้โจ้แต่นั่งแต่งให้เลยไปมองบอกแกรับเลยทอง แล้วไปกู้อะไรนะมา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  เฮ้ยเฮ้ย ป่ะ โอ้ยจริงใจโอ้งเฮ้ย จริง เฮ้ย จอยต้องไล่เลือดนะ เลือดเว้ย ที่น้องยังเล่เล่เล่ที่ป้าตุ้งที่ปกที่ปกเลยนั่นนั่นอ๋อแล้วมึงแต่งม่อมพอแล้วเดี๋ยวแต่งแกเลยตรงแล้วกูแต่งเบอร์ได้ ให้เลือดกองลุยคุยแตกนะห้อง อยากม่อมพอแบกม่อมพอคุยแตกอืมจังเรียเป็นคุยเลยข้าวดีละพี่นี่ปะ ข้าวดีเปล่าเออคนแต่เด็กว่าถ้าเป็นคุยเดี๋ยวข้าวดีปะ ยังเปลี่ยนของเขาเป็นฟรีข้าวดีก็โรเป็น มาประเพณีปลานี่กับปลาบ้านเรามันจะมันเหมือนแรงก็ดูกว้างเพื่ออืมนั่นมึงแรงกูก็ใจจริงแล้ว ปะ มันเรื่องประเพณีเนี่ยมันแตกต่างกันจริงแต่โอ้ แตกต่างอย่าว่าอื่นใครกันนะจุ่มปนจุ่มปนกับมันรู้นี่แตกต่างกันเลย แตกต่างกันอืมเป็นเพื่อนลูกเจ้ากูไปได้พวกจุ่มปน ได้พวกจุ่มปนลบมาเมื่อนี้ละบานมาเยี่ยมกู ว่าปันเพื่อนนุยโยหนูกันนบตำเนียมจารีตประเพณีกูปันเพื่อนมั้ง ทำลูกสาวอืมมันว่าเพื่อนมันว่าเอิ้นเหมือนเหมือนกันเพ่พวกปีตีปลาปีตีตรงทางศาสนามันไกลไกลกันหมดแต่พิษกันจริงในประเพณีหนูกับมันเราไอ้เราไอ้จังหวะมอนเลยผมพิษกัน พิษกันเรื่องมันว่ามอนในมันเราก็นู่นหัวพอแต่แต่หนูก็นู่นโผกเพ่อ่า มอนที่นู่นโผกโอ้เลยเลือเชื่ออันลูกสาวกูกลางคืนเนี่ยว่านอนนู่นโผกเพ่ในมอน ประเพณีประเพณีผวนรองมอนดันลูกสาวตุ้งไปเลยประเพณี มันแปลกแปลกเป็นก็ เออเลือเชื่อเลยนู่นโผก เรียมเลยเมียมึงเหมือนกูไปนู่นโผกกันแล้วหนังนึง เวนเวนไอ้ตรงนี้ไม่เข้าใจในพุทธ ตอนนี้ผมจะได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว แต่ตอนนี้ที่ยังไม่พร้อม มันไม่มีอะไรกับพ่อ ก็ตอนนี้ยังไม่มีเมียดิลูก ผมยังไม่มีเมียใช่ แต่กันคุณพ่อไปสู่ขอผู้หญิงไงผมสิครับอันนี้ครับก็แต่กับก็ให้ผมมันร่องคนกันบ้า ก็ร่องคนไปเอานางรำแต่ก็รำแล้วว่านอนไปได้ต้อง ไปก็ต้องมานุ่มเมารำตีเปลี่ยนแหม ลินวินหลองเนี่ย ไปสู่ขอผู้หญิงไงผมไม่จะเป็นต้องไปสู่ขอ ผู้หญิงที่จะเป็นเมียแกมันมีอยู่แล้ว ใครไม่ทราบ รัชนีกรไงล่ะฮะ รัชนีกรใช่แต่แต่มันน้องสาวผมนะพ่อ น้องสาวก็จริงอยู่แต่มันคนละพ่อ คนละพ่อผมรักเธอมันน้องสาว ผมว่าเธอเป็นเมียไม่ได้หรอกทำไมที่ไม่ได้อะฮะ แกอย่าลืมสิ แกต้องเอารัชนีกรมาเป็นเมียไม่อะพ่อว่าได้ตีนการยังไงผมไม่ยอมเอาน้องสาวมาเป็นเมียหรอก นี่เชตดา เธออย่าลืมการที่เธอต้องการจะเป็นใหญ่เป็นโตต้องเอารัชนีกรมาเป็นเมีย ทำไมอ่ะ แต่แกไม่รัชนีกรมาเป็นเมียทรัพย์สินสมบัติไปในเมืองนี้ต้องถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งของแกส่วนหนึ่งของรัชนีกรหากแกได้มันเป็นเมียแล้วทรัพย์สินสมบัติในเมืองนี้จะต้องตกเป็นของแกเพียงคนเดียวเท่านั้นเพื่อหน้าที่การงานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองไปในเมืองวันวันข้างหน้า แกต้องรัชนีกรมาเป็นเมียเข้าใจไหม แต่ผมเกรงว่านี่จะไม่ยอมแต่งงานกับผมมันไม่ยินยอม ไม่มีอะไรที่ก็ยัดเยียดความเป็นพวกมันคืนใจน้องสาวใช่อันนี้จัดแม่ต้องไม่รักหลัก หลักเออ แต่หลักไม่เดินแต่หลักไม่เดินเปิดว่านบ้า เปิดว่านเออเปิดตีวิ่งตีร้อยไก่ห้อง ไอ้รุ่นพ่อรุ่นแม่ทู่ได้ต้องเปิดว่านหนุ่มบรรทุงไม่ก็เก่งน้อยกัน ปล่อยต้องก็ลากแม่ต้องเพี้ยนไม่ไก่ปล่อยแกเปิดวันวิ่งโยงเปิดวันวิ่งโยงเหยียดไปมันครบยางแต่ก็ทำไก่เด็กนี่แล้ว อย่าโบงลายปลื้มไม่รู้เว้นพอได้แรง เฮ้ยใจลากไม่เดินเปิดวัน ไอ้โบราณมาเรื่อยตองนี้ ที่จะเป็นพี่เป็นน้องแต่งงานกันได้ต้องไม่ใจปลื้มกับเอ้าเถอะ ร้อยความทุกข์ร้อยความบันเทิงมันโอ้ยเหยียดแหม กูเก๊กของน้องเจ้าทำไมความบันเทิง คนเราน้องก็องใจเออคนน้องก็ไม่ใจชัดแต่ร่มรู้เราผีน้องนะบ่อยตองได้ก็ไม่เกี่ยวพวกเขา พอร่มแล้วจะรับไปจ่อเว้นบอกเกิดค่อยออกเลยหลังคุณเล่นลง น้ำนะคุณเล่นขึ้นโขกไปปลายไม้มาเดี๋ยวยิกกะลุยหยัดแมนแล่น ที่ลูกน้ำแก่เลย แรกได้ด้วยจ้ะ อย่าเอากระบงใจเอาแต่ก็จะไปตามไอ้ลำไอ้ลำคนโบราณนี่ก็ ทีนี้พ่อครับ เกรงว่านี่จะไม่ยอมแต่งงานก็บอกแล้วไงหากมันไม่ยินยอมยัดเยียดความเป็นผัวกับมัน ยังไงที่คืนนี้แกต้องทำมันสำเร็จคืนนี้แกไปงานแล้วทีนี้ก็ในห้องนอนขอความรักจากมัน มันไม่ยอมข่มขืนมัน จัดการสำเร็จถ้าแกทำมันจีนี่พลาดแกตาย นี่ทอง ต้องทำแบบนั้นจริงเอาใหญ่เพื่อไรดิกับเอาเธอเอาตาร้อยและเต้นตีอบรมเด็กทั้งท้อในเด็กดีแม่มยอดเด็กเปรต แกเนี่ยไอ้แกปลงปลง แกเดียวเปล่าเปล่า ตรงเหมือนเปรตตรงไอ้ปีนี่ หาด้วยเลยตอนนี้ นี่มึงเท่าไอ้ชอบไปแต่ปะตะลังกุบไอ้เป็นเครื่องนั่งเขือนเหยียดแหมม ช่วยไม่รู้ ไกลๆมึงก็นั่งเขือน เปรตก็ตะลูกเลี้ยงว่วงไต่โอ่ง แต่กันทองไปก็จะมีก่อความรักจากน้องสาวในห้องนอน หากเธอไม่ยินยอมยัดเยียดความเป็นพวกเธอมันช่างครับ อยากได้น้องรัชนีตีแทนรวย พร้อมทั้งรวยทรัพย์สินหน้าทองหน้าบิดรินรุ่น รักเรียกร้องร้องรักจากงานดูเน้นม่อนนุ่นกันได้ อย่าต่อยองเมียนะ อย่าต่อยองเมียนะ ฮะ โอ้ หลับสนิทน้องเรา นี่ลำทองตังนี้เดียวหน่อยราชนีกรเธอกำลังหลับสนิทเลย เอา อันหนุ่มยิ่งกำลังรับใช้มาแต่ละมือรับอยู่รับอยู่ พอเห็นน้องแก้วนอนหลับ วันนี้เกมกับมอน เห็นน้องแก้วนอนหลับเครมตับมอนอยากใจจนชวนชิมหน้าท้องหน้าริมรถแว่น ประตูไม่ใช่กรอนนอนให้ทำไมบ้าน ไม่ใจจูบตรงกรานเธอเธอปริกพื้นนี่มาตื่นนอน อีทอง แล้วทีนี้ก่อนตื่นหลังหลับสนิททอง องค์ยิ่งกำลังรับใช้ถ้าบนลงชายลีกับ ทำไมทองผมไปทำพิธีชูเบิกโรงกับพ่อฮอน อีจูเบิกโรงองค์ใจลีไงต้มจูเบิกโรงนี่ก็ผมมีตีปิดโรงกันเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแกมันไม่ใช่แต่จอดมุกมึงเดี๋ยวเลยเถอะ เดี๋ยวมูคู่จอดน้อยมูมึงมาจอดเดียววันกูนี่มา มาจอดแต่ว่าจะดวงกูนี่มา นี่จะไปจูบไม่แลตัวเอง มาแน่พี่ก็ไม่ต้องผมชูตัวเอง ที่นี่ใช่ เธออย่าพี่ยังงนอย่างงี้แล้วนี่นะ ที่พี่ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างพี่ทำมารักเธอนะนี่นะหอมหน่อยนะพี่ตายเลย เอ้า พี่เจตนายิงแล้วนี่นี่คิดว่าใคร ก็พี่เองสิน้องเอ้า พี่มีเรื่องอะไรไม่ทราบ ที่พี่งานน้องในยามวิกาลอย่างเงี้ยเอ้า ไม่มีเรื่องอะไรพี่มาเธอไม่ได้อย่างนั้นเหรออะไรไม่ตัวอะไรมาไม่ได้อยู่โกงมันอย่างเมืองไป โกงอย่างเมืองเรือเมืองเร่ไม่เมืองน้ำกลางเรือนโกงเรือผลดักใครไม่ดักอ่ะ ไอ้นี่คำควรก็ปลือโรแล้ว ก็เพียงแต่น้องสงสัยนะพี่นะ ว่าทำไมพี่มางานน้องนำในยามวิกาลอย่างเงี้ยนี่ค่ะ พี่มาคืนนี้พี่อยากจะตามนี่ว่า ตามอะไร ตัวรักพี่ไหมอ้าว <laughs> ตามได้ก็รักสิคะ นี่ไม่รักพี่นี่จะรักใครที่ไหน พี่ก็รักเธอไม่เจ็บเลยไม่จำเป็นต้องบอกนี่ก็รู้ เรามีกันแค่สองคนพี่น้องแค่เนี้ยไม่รักกันแล้วจะไปรักใครที่ไหน ฟังแล้วแต่จองได้ดุยใจหึงอย่าเกโรด้วยก้อง เรามีสองคนพี่น้องเท่าเด เท่าเดเนี่ยปะจ้างกลางแหม่มึง ไม่รักกันเลยรักใครเนี่ยนะ กูเว้นดูใจโอม นี่ค่ะ พี่มาคืนนี้พี่จะบอกเธอว่า พี่คิดจะมีเมียแล้วล่ะ พี่จะมีเมียใช่โอ้ ดีใจจังเลย อยากเห็นหน้าพี่สะใภ้ที่เหลือเกินอ่ะ หน้าตาพี่สะใภ้คงนี้เป็นไงเนาะอยากเห็นจริงๆนะพี่นะแล่ใจดองพอโรงใจได้เมียดีเยอะหน้าพี่พายไม่ใจโรเตี้ยโบดโบโจนขนมมาอุบาท แม่กูไม่รู้น้ำตาแปดใจโอ้ไอ้กดยิ่งมึงอย่าไปลงละมือ ลงเรือหวาก็รู้แต่ก็เกรงทำเป็นไม่รู้นี่ คนยิ่งในรูเกรงทำเป็นไม่รู้เพื่อไอ้กูรู้แล้วเว้ยอย่าว่าเอิ้นใครคนเดินเรานี่เคยคนยิ่งอะไร เคยเมียกูเห็นไหมหลังที่กลางคืนเคยพอเราไปถึงนี้ใจวะ แต่ไม่รู้เนี่ยคุยได้อย่างตั้มเลยใจอย่างนี้ใจไอ้หนึ่งก็ มันรู้อะไรเต็มอย่างตั้ม นี่ก็เหมือนนี่เออก็ทำเล่นตัวก่อนนี่ ทำเล่นตัวเอิมจังเกลเลยไม่ค่อย คนพูดละแม่ก็เห็นไหมแม่ก็ต่างๆต่อยต่อยเกรกเกรกเกรกก็โป้เหยียบโป้โป้มาก็เล่นปลุบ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 เล่นได้โป้โป้ยิกตันนี่ เฉยก็ทำให้มีอารมณ์ก็เลยเล่นตัวปะ โรหยัดแหม่มตึงเคยเหยียบนายเปรตนี่ พร้อมได้มั่งก็ไก่แหง ร้อนแล้วนะเหมือนเคยแหงเถอะ ว่าเย็นว่าแหงนี่ อันนี้เว้ยแต่กูชวนไปเลยเคยชวนไอ้ต้องม้วนไป ใครจะไม่ไปอ่ะแอมกรานเปรต พี่น้องเมียชนกัน ต้องเคยพี่น้องเมียมึง เอ๊ะ นี่น้องอยากเห็นหน้าพี่สไปนี่พี่นะ ไม่จำเป็นต้องไปดูที่ไหนหรอก เอากระจกมาสิน้อง กระจกมาส่องในใบหน้าของเธอ ผู้หญิงในกระจกใบนั้นนั่นแหละคือพี่สะใภ้ เอ๊ะ ยังไงไม่ทราบนี่ไม่เข้าใจหรอกไม่เข้าใจยังไงอ่ะ คือผู้หญิงพี่แต่งงานด้วยก็คือเธอนั่นแหละพี่เจษดา อย่าล้อเล่นนี่คือน้องสาวนะ ไม่ได้ล้อเล่นไม่ใช่ล้อเล่นล้อจริงล้อแม็กเลยว่าเออ ล้อแม็กกูต่อไปล้อลุดแต่ใจเนี่ย จริงๆนะนี่นะแต่งงานกับพี่เถอะน้อง พี่รักเธอมานานแล้วด้วย แต่พี่จ้าเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะพี่นะ แต่งงานกันไม่ได้หรอก พี่ก็จะมีเมียพยาผู้หญิงที่อื่นแต่นะพี่นะผู้หญิงที่อื่นพี่ไม่รักนี่ เจ้าคุณได้ยังไงพี่รักเธอเนี่ยคนนู้นไม่รักรักคนนี้เนี่ยเอาต่อเดียวนี่เอาต่อเดียวนี่ว่าได้ต่อเดียวแหละองค์ใจได้องค์ยิ่งปั๊บมึงอะไรกับกูต่อเดียว นึงเออเหยียดมากูได้กี่ผ่านต่อเดียวนะไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รับ ไม่รับเรื่องเห็นว่าต้องมาปรูติ้งเลยมันกับผู้กันเลยอ่ะ อีตัวนั้นมันเปรตเลยกับกูเหมือนตีตีตีติงจำได้มีตัวเตโยราพรติบเตกี่ได้เลยตัวนั้น ยกค่อยก็โยราพรติบมัน เฉยได้เลยตัวนั้น เจยก็บากูเลย ไอ้ปีล่ำต่อได้rồiได้นอนกันสักเตียปีล่ำ ไหวนอนกันเพื่อเบื่อใจปี กันแล้วปรำกับกูเปลี่ยนรอบจากเวียนเตียน รอบจากเวียนเตียนเออ เดี๋ยวก็ลาปลานมันแน่เวียนเตียนที่ลาปลากูเก๊กตุง เดินมากำแล้วมาถึงกอดคอกูจูบกูปะโนจูบกูปะนี่ไหวเปรตนี่กูลากลงไปในกูด้น ก็เตยเออลากไปถึงบอกกูลากอิตามันไอ้ปีล้ำปีล้ำอย่าต่ำน้องปีล้ำไอ้ปีล้ำอย่าต่ำน้องกว่าต่ำเลยหาตักหยัดแหมมอย่าปีล้ำอย่าต่ำน้องชั้นตองปีตองชั้นตองปีล้ำชั้นตองกว่าตองงี้แหมมคนใจอยู่ กูอัดอูกเดียวหยัดแหมมกี้ตั้งก้อย เจ้ยมันบอกว่าตองก็ดึงว่าพุ่งตะลุมมันตองเสียอยู่นี่ ขี้รัวเออนะฉันตองเสียอย่ายุ่ง อูกเดี๋ยวมันจ้วนขี้กูบอกอันไหน จะปลอกเปลี่ยนไอ้เปรต ฉันตองฉันตองกว่าตองยี่แม่มกุนใจ ลุงมันมวนพุ่งอยู่เลยเออ ว่าลูก หน่อยดีปลีลูกหน่อยเกลือ กูว่าปลูกได้ไรกุ้มเปลี่ยนแหน่งแล้วได้ เปรตเป็น ไม่น้อยลูกในนี่ปลี ยัน เจอแรงมึงตีมันกินข้าวต้มอยู่ รักอีเล่เลยมึงนะเอาแหน่งจ้ะ กูมาเดี๋ยวเดี๋ยวรักเด็กกูไม่จ้าอย่างรักดูกูจ้าเรื่องจางทองดูผมพูดต้อง พี่เป็นงานผู้หญิงกูยิงที่อื่นไปไม่รักพี่รักเธอจะแต่งงานกับเธอ เราเป็นพี่เป็นน้องแล้วจะแต่งงานกันไม่ทำไมที่ไม่ได้นี่ แต่อย่าลืมนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีสิ่งไหนหรอกที่เจตนานี้ต้องการและไม่ได้ วันนี้ฉันขอความรักจากเธอที่ห้องนอนที่ตรงนี้ หากเธอไม่ยินยอม พี่นี่แหละจะยัดเยียดความเป็นผัวกับเธอนี่เจตนา เจตนาได้มัดเลยก้มขึ้นเลยเอาก้มขึ้นครึ่งกระปืดน้องครึ่งกระปืดป่ะ ครึ่งกระปืด จัดการเลยจัดการ เอาต้องมัดเลยมัดเลย มัดเออมัดเลยมัดเลยลูกมัด มัดพี่ต้องจะช่วยมัดด้วย มัดเจ็ดครึ่งมือครึ่งตีนเรียบร้อย พี่ต้องจะคอยบรรจงต้อลุงเรือหน่วยเด็กป่ะ ตอนเรือต้อลุงเรือหน่วยเด็กเอ็นหนาวเก้าจ้วม แต่พี่ต้องจะคอยต้อลุงเรือหน่วยที่ร่อง เอ็นดมข้าวจ้วมเฮ้ยแหม แล้วก็คอยต้อลุงเรือหน่วยที่ซ้ำเอ็นดื้อกลมเดียน ตึงตอดหัวใจเอวหน่วยที่เส้นตาแหมเอ็นไรอ่ะ เห็นไหมมึงตบกูอย่าได้ยัย ใจก็มึงตบกูอย่าเดียวไม่กูตบมึงเด้อ๋อแล้วไป เห็ดแม่เนอะมึงตบกู แล้วมึงตบกูตายนี่กูตบมึงไม่พลื้อไม่กูตบมึงนี่เออไม่พลื้อ เช้ากันให้ร้อยบาทดวกได้ไหม ให้ปั้นไม่โตแล้วควรอาชีพจริง